ฮัลโหล กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ PNSR Channel กับฟลองนะคะ วันนี้เรามีรายการใหม่นะคะ ชื่อรายการว่าเรียนอะไรกันดี รายการนี้นะคะ ฟองก็จะเอาเพื่อนของฟองนะคะ มานั่ง interview ว่าเนี่ยเขาได้เรียนอะไรมาบ้าง คณะที่เขาเรียนเป็นแบบไหนที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ แล้วก็รวมถึงจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆด้วยเผื่อใครที่แบบเออสนใจอยากจะมาเรียนในสายนี้ อยากจะรู้ว่าต้องเริ่มต้นยังไงในการเรียนเนี่ยมันเข้มข้นขนาดไหนและเขาเรียนยังไงถึงจบยังไงถึงผ่านมาได้นะคะ วันนี้แขกรับเชิญคนแรกของเรานะคะ ก็คือเพื่อนของเรานั่นเองนะคะคือทาดา
สวัสดีครับพี่น้องๆทุกคนนะครับ ชื่อกายนะครับ มาเรียนอยู่ที่ออสเตรเลียก็เพิ่งเรียนจบสาขาวิศวกรเครื่องกลไปนะครับ ก็ยินดีที่ได้รับมาเป็นแขกรับเชิญครับ แล้วก็สวัสดี้สวัสดีครับ
เย พี่แมวด้วยค่ะ
พี่แมวด้วยนะครับ พี่แมวผมเองนะ
ก็คือคลิปที่แล้วที่เรามาจุบจุบจุบก็คือแมวตัวดีนั่นเองก็คือของกายนะคะ
ตัวนี้นั่นเองนะครับ
ก็เดี๋ยววันนี้นะคะกายจะมาแนะนำทุกคนในการเรียนวิศวะเครื่องกลกัน ก็ต้องบอกเลยนะคะว่ามหาลัยที่กายเรียนเนี่ยชื่อว่า
เอ เอ็น ยู นะครับ ชื่อเต็มก็คือ A uh, Australian National University นะครับผม
หรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยนะคะ ก็คือมหาลัยแห่งชาติของออสเตรเลียนะคะ ก็ถือได้ว่าติดแบบหนึ่งในสิบคิดว่าเป็นอันดับหนึ่งอะของออส แล้วก็เราเพิ่งไปแอบ research มานะคะ ก็คือเป็นที่ สามสิบเอ็ด ของโลกค่ะทุกคน
ครับผม
ก็เดี๋ยวให้กายแนะนำตัวกันนะคะว่าชื่ออะไร เรียนจบอะไรมาตอนม.ปลาย แล้วก็ตอนนี้ทำอะไรอยู่
ก็อย่างที่แนะนำไปตอนแรกนะครับ ผมชื่อจริงก็ชื่อภูมิพัฒน์ชาติเลขวันนี้นะครับ ก็ตอนมปลายเนี่ยก็เรียนอยู่ที่นี่นะครับ ก็ถ้าถามเนี่ยรวมก็มาตั้งแต่เด็กแล้ว ก็มาตั้งแต่มต้นมสองผมก็ย้ายมาที่นี่แล้ว ไปอยู่ที่เมืองจีลองนะครับ ก็ ใครที่รู้จักเมลเบิร์นเนี่ยก็จะ พอเดาออกได้ว่าจีลองเนี่ยอยู่ห่างจากเมลเบิร์นประมาณสักชั่วโมงกว่าๆเหมือนกับพัทยากรุงเทพนะครับ ก็ไปอยู่หอนะครับ ก็เรียนจนจบมปลาย ช่วงมปลายเนี่ยที่นี่เขาก็ มีให้เลือกเรียนผมเองก็เลือกระบบโปรแกรม ไอ บี นะครับ ทุกคนที่ถ้าเรียนอยู่ที่เมืองไทยโรงเรียนอินเตอร์ก็จะรู้จักบ้างนะครับ ย่อมาจาก International Baccalaureate นะครับ ก็คะแนนเนี่ยตอนจบเนี่ยจะเขาจะคัดอยู่ที่ผมจำไม่ผิด สี่สิบห้า นะครับ ก็หลังจากนั้นผมก็เอาคะแนน ไอ บี เนี่ยที่ผมได้เนี่ยมาสมัครเข้าเรียน มหาวิทยาลัยที่นี่นะครับ ก็ได้เข้า เอ เอ็น ยู สายสาขาวิศวกรเครื่องกลนะครับ
และอยากรู้ว่าแบบอย่างที่ไทยเวลาที่เราเรียนอย่างนี้ใช่ไหม คือมันก็จะมีเหมือนให้เลือก วิทย์คณิตอิเลขศิลป์ภาษา และถ้าแบบสมมติเรียนมปลายที่ออสเนี่ยมันมีให้เลือกแบบนี้ปะ
คนรู้จักเนี่ยมันมันจะให้เลือกเหมือนกับว่าวิชาที่เราอยาก โฟกัสเนี่ยไปทางด้านไหนก็ศิลป์ภาษาอะไรก็ได้เหมือนกันหมดผมเนี่ยซึ่งตั้งแต่เรียน ไอ บี เนี่ยผมเน้นไปที่เลขกับวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ก็ตอนนั้นก็เรียนมันจะมีคลาสแบบที่เป็นเรียกว่า high level หรือ standard level ผมก็เรียน high level math ไป high level physics เป็นเด็กทางด้าน ถ้าเทียบกับที่เมืองไทยที่ทุกคนรู้จักกันก็น่าจะเป็นด้านสายวิทย์คณิตนะครับถูกต้อง
วิทย์คณิต อืมแล้วอยากรู้ว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะเข้ามาเรียนวิศวะเครื่องกลแบบคือมันเป็นความฝันของเราตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าที่อยากจะเป็นวิศวกรอะไรอย่างนี้หรือว่าคะแนนถึงเลยเลือก
อันนี้เนี่ยก็ต้องต้อง refer ถึงคุณพ่อของผมนะครับอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เด็กเนี่ยก็เผอิญว่าที่บ้านเนี่ยมีธุรกิจมีธุรกิจส่วนตัวนะครับ ก็โอ้ยโอ้ยใช่หลับอย่าเพิ่งดิ้นสิลูก <laughs> ทำธุรกิจใช่ไหมครับ แล้วเขาก็มีเพื่อนเนี่ยตั้งแต่เด็กแล้วที่ผมก็ได้มีโอกาสไปเจอเพื่อนๆของพวกเขา แล้วคุณพ่อก็แนะนำพวกเขาก็ทุกคนดูเป็นคนมีความสามารถมากแล้วก็ถามป๊าป๊าว่าส่วนใหญ่เนี่ยพวกเขาเรียนอะไรมาหรือยังไงคุณพ่อก็แนะนำว่าเออทุกคนเนี่ยไม่ได้เรียน business มาตั้งแต่เด็ก แต่มาเรียนเอาตอนปริญญาโทอะไรอย่างนี้ทุกคนหลายคนเนี่ยจบวิศวะมากันหมดเลย
อืม
ก็คุณพ่อก็เลยแนะนำว่าเนี่ยลูกลองเรียนวิศวะดูสิก็ไหนเก่งเลขเก่งวิทย์มันเป็นอะไรที่สามารถแตกยอดได้ไปในไปทางสายไหนก็ได้
อืม
แล้วก็คนที่จะสามารถจบวิศวะได้เนี่ยผมเชื่อว่าก็ต้องค่อนข้างมีความสามารถในการวิเคราะห์ปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งมันก็ทำให้ you develop ความเป็น logical กับ critical thinking ซึ่งค่อนข้างดี ผมก็เลยเลือกตามที่คุณพ่อ
แล้วตอนที่เราเข้าสมัคร เอ เอ็น ยู เนี่ยเราสมัครเข้ายังไงเราต้องใช้คะแนนอะไรเท่าไหร่บ้าง
ระบบของออสเตรเลียเนี่ยเขาจะ convert ทุกอย่างเป็น เอ ที เอ แล้วก็เอา เอ ที เอ เนี่ยไปสมัครเข้าเรียนมหาลัยที่ไหนก็แล้วแต่ ก็ถ้าเทียบกับเมืองไทยก็อาจจะเป็นเกรด สี่จุดศูนย์ อะไรของเขาเขาก็เขาก็ดูเป็นอย่างนั้นซึ่ง
อืม
เอ ที เอ ของออสเตรเลียเนี่ยมันจะเป็นเต็มร้อย ตอนนั้นผมเรียน ไอ บี มาใช่ไหมครับเขาเอา ไอ บี เนี่ยคะแนน ไอ บี จากเต็ม สี่สิบห้า เนี่ยไป convert เป็น เอ ที เอ ซึ่งตอนนั้นผมก็ได้ สามสิบห้า ซึ่งถือว่าไม่ได้เยอะมากแต่ก็มันได้ยากอยู่ก็ก็ convert ออกมาแล้วเป็น เอ ที เอ ก็ประมาณ เก้าสิบ กว่าๆซึ่งในสาขาวิศวะของ เอ เอ็น ยู เนี่ยเขาเขาคัดที่ประมาณ แปดสิบเก้า หรืออะไรเนี่ยแหละผมก็เลยได้เข้ามาเรียนครับ
อืมแล้วอยากรู้ว่าถ้าสมมุติว่าแบบเป็นเด็กอินเตอร์เหมือนเราแล้วสมัครใช้ ไอ เอลส์ อย่างเงี้ยสามารถเข้าได้ไหม
คือแต่ละ metric ที่ได้มาเนี่ยเขาก็จะเอา convert มาเป็น เอ ที เอ
อืม
ถูกไหมก็สี่จุดศูนย์ ที่เมืองไทยตอนนี้ก็ไม่ไม่ทราบว่าเขาจะ convert ให้ เอ ที เอ เท่าไหร่ แต่อย่างน้อยเนี่ยถ้ามาเรียนถ้ามาเรียนมหาลัยที่ออสเตรเลียเนี่ยเขาก็อยู่ก็ต้องมีความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้น ไอ เอลส์ เนี่ยก็เป็นอะไรที่ยังไงก็ต้องมีอยู่แล้ว ถามว่าต้องมีเท่าไหร่อันนี้ก็จำไม่ได้ แต่ผมก็มีเพื่อนที่เรียนมาจากเมืองจีนที่อังกฤษไม่แข็ง แต่ว่าเขาแบบเกรดค่อนข้างสูงก็สมัครผ่านได้ ตอนแรกก็มาเรียนเป็น แบบ diploma year อะไรอย่างนี้ ซึ่งก็ไปฝึกภาษาอังกฤษก่อน
อืม ก็คือเรียน
ใช่
diploma ก่อนหนึ่งปี แล้วก็ transfer เข้า
ประมาณนั้นใช่เรียนเหมือนกับเรียนภาษาก่อน
อ่า ก็เหมือนกับที่ฟองได้เรียนมานะคะ อยากรู้ว่าเนี่ยตอนม หก เวลาที่แบบอย่างของเราตอนที่แบบอยู่ที่ไทยอะเวลา entrance เข้ามหาลัยอะคือมันก็จะมี list เลยว่าแบบหนึ่งสองสามเราอยากเข้าอะไรบ้าง แล้วเหมือนที่ออสเตรเลียมันเป็นเหมือนที่ไทยไหม
ตอนนั้นที่จบมปลายมาเนี่ย ใช่เหมือนกับเขาจะเป็นเหมือนกับ web form ให้สมัครชื่อ ถ้าผมจำไม่ผิดมันเรียกว่า U A C เขาก็จะให้เราเลือก preference ว่าเราอยากเข้าที่ไหนที่ไหนที่ไหน แล้วก็ตอนนั้นก็เลือกถ้าจำไม่ผิดก็ เอ เอ็น ยู อันดับหนึ่งเมลเบิร์น Uni อันดับสองซิดนีย์อันดับสามหรืออะไรเนี่ยแหละ แล้วก็เผอิญว่าติด เอ เอ็น ยู ตั้งแต่แรกก็เลย
แล้วการเรียนของกายที่เรียนวิศวะเครื่องกลเนี่ยต้องเรียนทั้งหมดกี่ปี
แกมนี้เนี่ยใช้เวลาเรียน สี่ ปีนะครับ ก็ปีที่ สี่ เนี่ยคือปี honor เนี่ยใช่เขียน
ก็คือเกียรตินิยมนะคะ
ทำเขียนวิทยานิพนธ์ก็อย่างของผมที่เขียนไปก็ตกประมาณหมื่นกว่าคำนะครับ ก็ใช้เวลาเขาให้เวลาหนึ่งปีในการเขียน
แล้วการเรียนหนึ่ง semester เนี่ยเรียนเหมือนเราเรียนป่ะแบบสี่ตัว
ใช่เรียนสี่ตัวถูกต้อง
อ๋อ เพราะว่าเป็นเด็กอินเตอร์เหมือนกันเขาก็เลยต้องบังคับเรียน
ใช่
full time นะคะ
ใช่ถ้าไม่เรียน full time ก็เด้งนะครับ
ตอนที่เราเข้ามาตอนแรกเนี่ย first year ที่เราย้ายจากเมลเบิร์นมาอยู่ที่แคนเบอร์ราเนี่ย เราต้องปรับตัวเยอะไหมในการใช้ชีวิตต่างๆ รวมถึงการเรียนด้วยเราต้องปรับตัวไหม เราคิดว่ามันยากไหม compare จากแบบที่เราเรียนม หก มาเรียนที่ออสมาด้วยเนี่ย
ต้องอยากจะบอกว่าสถานการณ์ของผมอาจจะไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าโรงเรียนมปลายที่ผมเรียนเนี่ยก็มีคนไทยน้อยอยู่แล้ว ผมจริง ๆ แล้วแทบจะไม่ได้พูดภาษาไทยเลย ถ้าไม่ได้เจอกับคนนี้ก็ภาษาไทยก็คงอ่อนแอมากๆเลยนะครับ
ไม่ได้พูดค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นตอนมาเนี่ยยิ่งแคนเบราเป็นเมืองที่อย่างที่ทุกคนก็น่าจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่เนี่ย เพราะฉะนั้นเป็นเมืองที่คนไทยไม่ค่อยอยู่ ก็จะมาก็จะมีแต่เพื่อนฝรั่ง ก็ถามว่าตอนนั้นปรับตัวยากไหม ไม่ได้ยากขนาดนั้นเพราะผมชินกับ hang out กับเพื่อนฝรั่งอยู่แล้ว
อื
ก็เลย transition ค่อนข้าง
ม
smooth แต่ถามว่าการเรียนจากมปลายมามหาลัยเนี่ยค่อนข้าง big อยู่ เพราะว่าตอนมปลายเนี่ยเหมือนยังมีครูคอยจำจีจำชัยว่าแบบเออเมื่อไหร่การบ้านจะทำอะไรอย่างนี้
อืม
ส่วนมาปีหนึ่งตอนแรกก็ถ้าอยากสารภาพผิดก็คือปีหนึ่งก็เป็นปีที่ผมค่อนข้างแย่นะครับ ก็ก็แบบเละเทะหน่อยก็แบบลืมวันลืมคืนเหมือนกับนอนดึกไม่มีใครคุมเวลาอย่างนี้ ก็แบบนอนไม่เป็นเวลาบ้างก็จะเป็นเรื่องของการปรับตัวในการวิธีการใช้ชีวิตมากกว่า ว่าแบบเออแบบ manage time management
ตอนนั้นก็คือภาษาอังกฤษเราก็แน่นอยู่แล้วถูกไหม
ภาษาอังกฤษแน่นอยู่แล้วครับโชคดี
แล้วอยากถามหน่อยว่าเพื่อนที่เรียนส่วนมากเนี่ย ส่วนมากที่เป็นคนออสซี่หรือว่าเด็กอินเตอร์อันไหนเยอะกว่ากัน
อ่าสาขาวิศวะเนี่ยเผอิญว่าฝรั่งน้อยอยู่แล้วก็ใช่ก็ก็ประมาณครึ่งครึ่งนะก็ถ้าอย่างเทียบมอใหญ่ๆเนี่ยในออสเตรเลียเนี่ยก็อย่าง
ฝรั่งน้อย
ยู ซี อ่า ยู เอ็น เอส ดับเบิลยู เมลเบิร์นอะไรพวกเนี้ยจะไปดูเนี่ยก็จะเห็นว่าสัดส่วนของเด็กเด็กเอเชียค่อนข้างเยอะทั้งคณะเนี่ยมีคนไทยคนอื่นไหมไม่มีเลยนะครับ
ไม่มีเลย
<laughs> ไม่มีเลยครับ
แล้วเราอยากจะถามว่าการเรียนการสอนของวิศวกลที่ เอ เอ็น ยู เนี่ยเขาสอนอะไรบ้างในแต่ละปี
ต้องอธิบายอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าผมเนี่ยเอ่อเรียนเครื่องกลก็จริงแต่ว่าที่ เอ เอ็น ยู เนี่ยตอนนั้นน่ะที่เขาให้เลือกเนี่ยระบบโปรแกรมอ่ะไม่รู้ว่าตอนนี้ยังเป็นอยู่หรือยังนะครับแต่สมัยนั้นเนี่ยคือมันจะเป็นควบ ผมเรียน Mechanical กับ Material เพราะฉะนั้นผมจบมาจริงๆจบมาทางวัสดุแล้วก็เครื่องกล ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยแล้วแล้วเอ้ยแล้วทำไมที่นี่เรียนแค่สี่ปีได้ทั้งสองอันเลยแล้วไม่เหมือนที่อื่นยังไงหรอก็ถ้าถามก็คือไม่ลึกทั้งคู่นะครับก็ไปได้แค่แบบกลางๆนะครับไปได้ไปไม่สุดสักทีนะครับก็ถามว่าถ้าส่วนของเครื่องกลเนี่ยก็เรียนพวก Dynamics อ่า Static ก็เรียน Drafting อะไรก็มีเรียนบ้างพวก เอฟ อี เอ Finite Element Analysis Engineering อ่า Composite Material อ่า Sustainability อ่า Nano Material อะไรพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของวัสดุที่เพื่อนๆของผมที่เรียนเครื่องกลอย่างเดียวก็จะไม่มีโอกาสได้เรียนนะครับ
อืมแล้วปีไหนที่เรารู้สึกว่ามันยากแล้วก็ท้าทายกับเรามากที่สุด
ปีที่ยากที่สุดสำหรับผมนะครับปีสองนะครับเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยผมเละเทะมากเลย
<laughs> ก็คือปีสองก็คือมาช่วยกับปีหนึ่ง
<laughs> ทำให้ ทำให้ใช่ใช่ก็คือปีสองเนี่ยผมก็ต้องมานั่งซ่อมแซมตัวเองนะครับก็แบบรู้สึกว่าเหมือนกับปรับทัศนคติกับการเรียนว่าเฮ้ย มึงอยู่มหาลัยนะนะเพื่อน <laughs> ถามว่าถ้าเรื่องคอนเทนต์เนี่ยแน่นอนว่าต้องเป็นปีสามหรือปีสี่แน่นอน
แล้วอยากจะให้เล่าถึงว่าวิชาที่เราประทับใจที่สุดแล้วเราประทับใจยังไงกับวิชานี้
ประทับใจยังไงก็ต้องเป็นวิชา capstone นะครับคือวิชาปีอาเทอมสุดท้ายคือก่อนเข้าไปเนี่ยวิชานี้เนี่ยเขาจะแนะนำอ่าพวก client ต่างๆมาอ่าจากไม่ว่าจะเป็น Canberra หรือที่ไหนก็แล้วแต่คือ client พวกนี้เขาก็จะเหมือนกับคนจริงๆเลยนะครับในสถานการณ์จริงเป็นลูกค้าเรานั่นเองเราเป็นบริษัทวิศวะเนี่ยเขาก็มานำเสนอว่าเขาอยากได้ Product อย่างนี้ช่วยสร้างให้หน่อยอย่างกลุ่มผมเนี่ยก็คือ Product ที่ บริษัทนี้มานำเสนอเนี่ยเป็นบริษัท Rexgy นะครับเขาก็มานำเสนอว่าเขาอยากได้ Windows Shutter ครับเหมือนเป็นเป็นอะไรที่เวลาปิดแสงแดดนะครับเวลาว่าเรามีกระจกใช่ไหมแบบ Windows ต่างๆถามว่าเขาอยากจะมี
อ๋อ
Win ไอ Shutter อันเนี้ยเป็นระบบที่มันสามารถ save energy ได้คือต้องใช้วัสดุอะไรจะปรับให้มัน
อืม
automate ไหมหรือว่าอ่าจะทำให้มันใช้วัสดุกันไฟหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยเพื่อที่จะ save energy เพราะว่าอ่าถ้าถ้าอย่างที่ทุกคนรู้เนี่ยเวลาบ้านเราเนี่ยถ้าเกิดมีที่กันกระจกไม่ดีเนี่ยแดดเวลามันเข้ามาเนี่ยมันจะร้อนแล้วเราก็ต้องเปิดแอร์หรือว่าแบบในหน้าในหน้าหนาวก็เหมือนกันแบบทำยังไงให้มันควบคุม heat ข้างในห้องให้ได้มากที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดอ่า insulation ไม่ดีเนี่ยแบบความร้อนในห้องเวลาเปิดฮีเตอร์เนี่ยมันก็จะไหลออกไปมันก็ไม่ดีใช่ไหมผมเนี่ยก็คือตอนนั้นเนี่ยก็ไปเหมือนกับงานนิทรรศการนะครับเขาก็จะมีคนที่มา
อืม
present อะไรพวกนี้ผมก็ไปเลือกงาน เฮ้ยสนใจกับ สินค้าตัวนี้อยากจะลองทำทุกคนในคลาสนั้นเนี่ยที่สนใจสินค้าตัวนี้ก็จะได้รับเลือกให้มารวมกลุ่มกันทำสินค้าตัวนี้ ซึ่งตอนนั้นผมก็ได้เจอเพื่อนใหม่อีก หก คนนะครับทุกคนก็พยายามจับกลุ่มกันเนี่ยหลังจากนั้นเราก็ทั้งเทอมเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นงานกลุ่มโปรเจกต์ชิ้นใหญ่ๆเลย ศึกษาพยายามแบบเออจัดแบ่งการงานแล้วก็สร้างวัสดุนี้ขึ้นมา ตอนจบ semester เนี่ยเราก็ได้มี prototype ด้วยนะครับก็มี prototype ไป present ให้กับ client เขาแล้วก็ได้รับเกรดว่าเออดียังไง ที่สนุกเป็นเทอมที่สนุกที่สุดแล้วเพราะว่าได้เจอเพื่อนแล้วก็เหมือนกับได้เข้าไปทำงานจริงๆใน industry ว่าเออเนี่ยการที่จะผลิต Product ขึ้นมาเนี่ยมันต้องผ่าน step อะไรมาบ้าง
แล้วที่กายเรียนมาเนี่ยเขาบังคับฝึกงานไหม แล้วเราได้ทำหน้าที่อะไรบ้างในการที่เราฝึกงาน
บังคับนะครับเขาก็อย่างน้อยวิศวะเนี่ยยังไงไม่ว่าเท่าที่ผมเข้าใจทุกที่เขาบังคับไปฝึกงานอยู่แล้วเพื่อที่จะได้ได้รับ field um, experience จริงๆ ผมเนี่ยได้มีโอกาสไปฝึกงานสองที่นะครับ ที่หนึ่งที่ไทยแล้วก็ที่หนึ่งที่ออสเตรเลีย ก็ที่ไทยเนี่ยผมได้ไปฝึก ออยู่ที่บริษัท เอส เค Polymer นะครับ ถ้าใครรู้จักอยู่ที่สมุทรสาครนะครับเป็นบริษัท Polymer Rubber Factory นะครับ เป็นบริษัทยางนะครับ ตอนนั้นเนี่ยที่ผมได้ไปฝึกเนี่ยผมก็ได้ไปอยู่ Department Engineering Support นะครับ ก็ได้ไปช่วยเอาฝีมือทางด้าน Mechanical Engineering ก็คือพวก draft นะครับ ก็ทุกคนก็น่าใช้ AutoCAD กันไปรู้จัก AutoCAD กันนะครับ ผมก็ได้ draft พวกโมอะไรพวกนี้ก็ไปช่วย แล้วเนื่องจากภาษาอังกฤษผมค่อนข้างแข็งเขาก็เลยแบบมีงานอะไรที่เกี่ยวกับดีลทางต่างประเทศเขาก็ให้ผมช่วยแบบไปดูอะไรตรงนี้ก็ค่อนข้างสนุกดีครับ ส่วนงานที่ สอง ที่ผมได้มาฝึกเนี่ย ผมเป็นเด็กอินเตอร์เนี่ยจะหางานฝึกค่อนข้างยากนะครับที่ออสเตรเลีย unfortunately นะครับ แต่ก็ผมก็ได้มีโอกาสไปฝึกที่บริษัท structural engineering นะครับ เป็น consultancy ซึ่งไม่ตรงกับสายที่เรียนมาเลยนะครับ ก็ผมไปก็ต้องไปนั่งงมของนะครับ ไปนั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้ แต่ก็ ได้ใช้วิชา drafting เหมือนกัน เพราะว่า structural เนี่ยก็เกี่ยวกับโยธานะครับ ก็จะได้แบบออกแบบตึกออกแบบเสาเข็มอะไรพวกนี้ก็ก็มีโอกาสได้ใช้ skill ที่ได้เรียนมา mechanical เหมือนกันนะครับ
มาถึงเรื่องค่าเทอมกันบ้างดีกว่าค่ะ เราเสียเงินไปเท่าไหร่คะกับการที่เราได้ใบ
ใบใบนี้มา
ใบจบมา
เทอมละวิชาตัวละประมาณ สามพัน เหรียญนะครับ แน่นอนว่าทุกคนต้องอย่าลืมว่ามันก็จะมีค่าใช้จ่ายนอกจากค่าเทอมอย่างเดียวนะครับ เป็นนักเรียนนอกเนี่ยเขาก็จะมีแบบเอ่อ insurance พิเศษสำหรับเด็กนักเรียนนอกนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นค่าอยู่ค่ากินทั้งหลายนะครับ ก็เท่าที่คุณแม่อ่าผมผมเล่าให้ผมฟังทุกปีก็ย้ำๆอยู่เนี่ยก็บอกว่าเนี่ยเรียนอะไรเดียวแพงกันปีละเป็นล้านเลยเดียวก็ก็ค่อนข้างค่อนข้างแพงเหมือนกันนะครับ ก็สี่ปีก็น่าจะตก อย่างน้อยก็สักอันต่ำก็หกหกล้านนะครับหกเจ็ดล้าน
ตอนที่เราเรียนเนี่ยเราเราได้อยู่หอไหมหรือว่าเราอยู่ที่ไหน
ได้อยู่หอ อ่าปีหนึ่งกับปีสองผมได้อยู่หอนะครับใช้ชีวิตอยู่หอ ส่วนปีที่สามกับปีที่สี่ออกมาอยู่ข้างนอกนะครับกับเพื่อนเนื่องจากว่า ค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างถูกกว่าเยอะ
ตอนที่เราได้เรียนเนี่ยเราได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างไหมแบบกิจกรรมในมหาลัยนอกมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็ถ้าเป็นอันที่ใหญ่ที่สุดก็ผมได้มีโอกาสเป็นอ่ารองประธาน เอ็น ยู Thai Association นะครับก็เป็นเหมือนกับคลับของนักเรียนไทยที่อยู่ที่ เอ เอ็น ยู ผมก็ได้เป็นรองประธานก็ได้จัดกิจกรรมกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็มีทุก semester เนี่ยเราก็จะมีจัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคาราโอเกะบ้างหรือว่าแบบอ่าหลังโดยเฉพาะหลังช่วงสอบเนี่ยพวกผมจะชอบมานั่งแบบนัดกินข้าวกันอะไรอย่างนี้แล้วก็มีจัดแบบลอยกระทงอะไรอย่างนี้ก็ได้มีโอกาสจัดซุ้มอะไรอย่างนี้แล้วก็ได้โปรโมทความเป็นอ่า
อืม ความเป็นไทย
วัฒนธรรมไทยใช่ให้กับนักเรียนคนอื่นเพื่อนๆนะครับ
จำได้ว่าพอเนี่ยอยู่ ยู ซี นี่อยู่ เอ เอ็น ยู แล้วต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยว่ามหาลัยที่แคนเบอร์ราเนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆ คือด้วยความที่แคนเบอร์รามันเป็นเมืองค่อนข้างเล็กมากๆเพื่อนๆ แล้วก็เนี่ยมันก็จะมีมหาลัยใหญ่อยู่แค่สองมหาลัยก็คือ เอ เอ็น ยู กับ ยู ซี และเนี่ยก็ทำไทยคลับเหมือนกันอยู่ที่ ยู ซี แล้วจำได้เลยว่ามันมีกิจกรรมหนึ่งที่ เอ เอ็น ยู กับ ยู ซี จัดด้วยกันก็คือสงกรานต์จำได้หรือเปล่า
จำได้ครับ
จำไม่ได้
<laughs> กู
กับเพื่อนๆคนไทยนะคะ ถ้าสมมติว่าแบบเอออยากจะแบบมาเรียนต่างประเทศก็ไม่ต้องห่วงเชื่อได้ว่าเลยว่าแบบ เกือบทุกมหาลัย แล้วก็เกือบทุกเมืองมันจะมีเอ่อไทย society อยู่แล้ว ก็เพื่อนๆก็สามารถไปหาเพื่อนไป make friend กับเพื่อนได้ ถ้าเผื่อใครกลัวว่าแบบไม่มีเพื่อนคนไทยก็คือไม่ต้องห่วงนะคะ มีแน่นอน อยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆบ้างเผื่อแบบเพื่อนๆสนใจ อยากจะเรียนวิศวะเหมือนพี่กายอะไรอย่างงี้ มาอยู่ เอ เอ็น ยู เหมือนกัน U Top Rank ของโลกของออสเตรเลียเนี่ย อยากจะแนะนำอะไรกับเพื่อนๆไหม
ถ้าจะแนะนำอะไรกับเพื่อนๆน้องๆก็อยากจะบอกว่าแนะนำให้ศึกษาดีๆก่อนนะครับว่าจะมาเรียนอะไรจะมาเผชิญกับสิ่งอะไรเพราะว่าอย่างที่พี่กายพลาดเนี่ยก็คือเหมือนกับฟังคุณพ่อเอาจริงๆก็ฟังคุณพ่อแบบมากไปหน่อยว่าแบบเออเรียนวิศวะเนี่ยดีก็ตัวเองเหมือนกับไม่ได้ดูเลยว่า what am I getting myself into ว่าจบมาแล้วเนี่ยงานสายที่ เราจะทำเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ก็เลยทำให้เหมือนกับมาเรียนแล้วก็แบบมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์แต่ถามว่ามันเป็นเหมือนกับไฟที่แบบอยากแบบจบมาแล้วแบบเฮ้ยเร็วแบบมาลุยงานเลยมันไม่ได้ใช่สำหรับพี่กายครับก็ก็คิดว่าก็ตัวเองเนี่ยเหมาะกับ business มากกว่าก็เลยคิดว่าเดี๋ยวทำงานวิศวะเนี่ยแล้วอีกหน่อยก็อาจจะไปต่อปริญญาโททางด้าน เอ็ม บี เอ แล้วก็อาจจะกลับไปช่วยทำธุรกิจกับที่บ้านก็อยากให้ทุกคนเนี่ยศึกษาดีๆแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของวิศวะเนี่ยก็ทุกคนจะได้เจอมากที่สุดก็คือการเขียน report อันนี้เนี่ยก็เป็นอย่างที่พี่กายอยากจะแนะนำว่าตอนที่จะตอนที่จะเรียนวิศวะเนี่ยนึกว่าตัวเองจะไม่ได้เขียน report แล้วแต่ปรากฏว่าเขียนเยอะมากๆเลยทุกคน
เขียนเยอะมากเหมือนอยากให้ทุกคนเลือกเรียนในสิ่งที่ตัวเองสนใจและชอบจริงๆ
ชอบสนใจ
เพราะไม่งั้นถ้าสมมติเราเรียนในสิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ย เราก็ไม่ enjoy เราก็เรียนอย่างไม่มีความสุขใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่กำลังโดนพ่อแม่บอกให้เรียนอย่างงู้นอย่างนี้อยู่ลองไปคุยดีๆ ว่าแบบ
คุยดีๆนะครับแนะนำ
เนี่ยคือสิ่งที่เราชอบนี่คือสิ่งที่เราอยากจะเป็นนะคะ
ไปศึกษาว่า งานเนี่ยพวกเนี้ยเราต้องทำอะไร แล้วลองจินตนาการว่าถ้าเราไปอยู่ใน position นั้นเนี่ยเราทำแล้วเราจะ enjoy ไหมเพราะอย่างที่พี่กายไปฝึกงานมาสองที่เนี่ยถามว่า enjoy ที่แรกมากกว่าที่สองก็จริง แต่ว่าที่แรกเนี่ยเป็นที่ทำงานใน dream ไหมที่เห็นภาพว่าตัวเองจะต้องทำอย่างเงี้ยทั้งวันแบบอาทิตย์ละห้าวันเป็นสิบสิบปีเนี่ยเห็นภาพไหมก็บอกไม่ได้ว่าเห็นภาพว่าตัวเองอยากจะเป็นคนทำอย่างนั้นก็
อืม จบแล้วนะคะสำหรับรายการเรียนอะไรดีวันนี้ อี พี แรกก็คือกายนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับแบบอยากเรียนวิศวะ
ครับผม
หรืออยากให้กายแนะนำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกนะคะ เดี๋ยวจะไปพยายามทำให้กายตอบ
อ่ะ
เพื่อนๆทุกคนนะคะก็บ๊ายบายค่ะ
ครับ บ๊ายบาย